กองบัญชาการตำรวจนครบาลได้มีการแถลงการจับกุมเป็นเครือข่ายขนยาบ้าค่ะคุณผู้ชมก็มีการขนมาทางภาคอีสานนะคะก็เริ่มที่หนองคายเลยเพราะว่าหนองคายเนี่ยอยู่ติดกับสปป.ลาวแล้วก็จะนำเข้าสู่ส่วนกลางนะคะก็คือกรุงเทพมหานครนี่แหละค่ะแล้วก็ไล่เลียงมาเรื่อยๆแต่ว่าครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการทำงานได้เป็นอย่างดีเพราะว่าสามารถจับกุมเครือข่ายนี้ได้แต่ว่าจับได้สามคนอีกหนึ่งคนอย่างนี้ไปได้นะคะ โดยที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะก็ ทางของ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะก็ได้มีการแถลงผลของการจับกุมผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติดรายใหญ่ โดยที่ได้ของกลางเป็นยาบ้ากว่าสองล้านเม็ดพร้อมกับรถยนต์อีกสี่คันอาวุธปืนแล้วก็กระสุน หลังที่มีการสืบสวนขยายผลจนทราบค่ะว่ากลุ่มผู้ค้ายาเสพติดกลุ่มเพชรบูรณ์ ลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากทางภาคอีสานไปส่งในพื้นที่ชั้นในของกรุงเทพโดยใช้เส้นทางจังหวัดหนองคายขอนแก่นชัยภูมิเพชรบูรณ์สระบุรีเข้าสู่ภาคกลางแล้วก็กรุงเทพหลังจากสืบสวนจนพบการเคลื่อนไหวของกลุ่มเพชรบูรณ์ตำรวจจึงวางแผนเข้าจับกุมค่ะได้ผู้ต้องหาสามคนนะคะสามารถจับกุมได้บริเวณแยกคลองชนตำบลห้วยป่าหวายอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีค่ะ ส่วนทางด้านของพลตำรวจโทภัคพงษ์พงษ์เพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านเปิดเผยว่า เป็นการขยายผลจับกุมจากเครือข่ายยาเสพติดย่านอ่อนนุชค่ะซึ่งตำรวจติดตามมาประมาณสองปีแล้วหลังจากสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งหมดก็ให้การรับสารภาพนะคะว่าทำมาแล้วหลายครั้งค่ะและก็ยังมีผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนนะคะที่หลบหนีระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าจับกุมเบื้องต้นก็แจ้งข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งก็คือยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายและมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ เป็นการปฏิบัติในเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดนะฮะซึ่งเป็นนโยบายสำคัญ ทางท่านนายกรัฐมนตรีท่านผบตรแล้วก็ได้กำชับมานะฮะให้ ลงกวาดล้างเกี่ยวข้องกับยาเสพติดยาเสพติดนะฮะ สำหรับคดีนี้เนี่ยเป็นเป็นการขยายผลนะฮะต่อเนื่อง มาจากการจับกุมยาเสพติดนะฮะในพื้นที่อ่อนนุชนะฮะ ก็จากการสอบสวนเรื่องพยานหลักฐานพบว่าผู้ต้องหากลุ่มนี้นะฮะมีจำนวนสี่คน ภูมิลำเนาเนี่ยเป็นคนจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ ก็นำยาเสพติดเป็นยาบ้านะฮะจำนวนประมาณสองล้านหนึ่งแสนเม็ดนะฮะ นำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านนะฮะผ่านทางจังหวัดเลย ทางเจ้าที่ตำรวจก็เฝ้าติดตามนะฮะจนกระทั่ง จับกุมได้ ผู้ต้องหาสามคนนะฮะพร้อมอาวุธปืนหนึ่งกระบอก ผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งหลบหนีได้หลบหนีไปได้นะครับพร้อมรถยนต์นะฮะสี่คันยาเสพติด สองล้านหนึ่งแสนเม็ดนะครับ ก็สำหรับผู้ต้องหาทั้งสี่คนเนี่ยมีพฤติการเกี่ยวข้องกับยาเสพติดทั้งหมดนะครับเนี่ยมีประวัตินะฮะเคยต้องโทษเกี่ยวกับยาเสพติดครับก็ให้การรับสารภาพเบื้องต้นนะฮะว่า ไอ้ ว่าร่วมกระทำความผิดจริงนะฮะเพราะว่าเขาโดนจับพร้อมของกลางนะฮะสำหรับเรื่องอื่นๆอยู่ระหว่างการขยายผลครับ ก็อย่างที่นำเรียนนะฮะว่าสองในสี่คนเนี่ยเคยมีประวัติต้องโทษยาเสพติดนะครับสำหรับคดีนี้นะฮะเฉพาะกลุ่มเนี่ยเราตามมาสองปีแล้วจริงๆเนี่ยเราขยายผลมาจากอ่อนนุชนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยอันเนี้ยเป็น ยาเสพติดรายใหญ่นะฮะซึ่งเขานำมาเนี่ยจากประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็มาจำหน่ายเนี่ยในเขตกรุงเทพมหานครและเป็นปริมณฑลนะฮะ